สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปเฉลยข้อสอบครูผู้ช่วยคณิตศาสตร์ค่ะ อ่ะ มาดูโจทย์นะคะ ศูนย์จุดสอง บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง บวก ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง มีค่าเท่าใดนะคะ อ่ะ ถ้าสังเกตจากช้อยแล้วมันจะออกมาอยู่ในรูปเศษส่วนใช่ไหมคะ มันก็เหมือนเป็นการไกด์ให้เราอยู่แล้วว่าให้เราแปลงจากทศนิยมเป็นเศษส่วนก่อน เราก็ดูค่ะ ศูนย์จุดสอง เนี่ยมันคืออะไรคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือส่วนสิบนั่นเอง สองส่วนสิบก็คือ ศูนย์จุดสอง ถ้าทศนิยมสองตำแหน่งก็คือมันจะเป็นส่วนร้อยนะคะ อันนี้เราจะเรียกเป็นส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนพัน แล้วก็ส่วนหมื่น ก็เอาตัวเลขนั้นไปหาได้เลย ก็จะได้เป็นเศษสองส่วนสิบ บวกกับเศษสองส่วนหนึ่งร้อย อันนี้ส่วนร้อยใช่ไหมคะ แล้วก็เศษสองส่วนหนึ่งพัน อ่ะ เห็นไหม เพราะว่าทศนิยมสามตำแหน่งหรือเป็นหลักส่วนพันนั่นเอง แล้วก็เศษสองส่วนหนึ่งหมื่น อ่ะ ทีนี้ เห็นไหมคะ เลขสองกับสิบ สองกับร้อย มันจะสามารถตัดกันได้ หรือใครจะดูจากช้อย เห็นไหม มันจะเป็นเลขห้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า มันก็จะเป็นไกด์ให้เราได้ด้วยอีกหนึ่งทางนะคะ สอง เราก็ตัดเลย สอง หนึ่ง สอง สอง ห้าสิบ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้าสิบ เป็นใส่ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้าสิบ เหลือศูนย์สองตัวใส่ไปเลยค่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้าสิบ เหลือศูนย์สามตัว ก็จะได้เป็นอะไรคะ เศษหนึ่งส่วนห้าบวกกับเศษหนึ่งส่วนห้าสิบ บวกกับเศษหนึ่งส่วนห้าร้อย แล้วก็บวกกับเศษหนึ่งส่วนห้าพัน อ่า ใช่ไหมคะ เสร็จแล้ววิธีการที่จะบวกกันได้มีทางเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือทำส่วนให้มันเท่ากัน อ่ะ ทีนี้ส่วนมากที่สุดนะ ตรงนี้ก็คือ ห้าพัน เราต้องทำตุทุกตัวเนี่ยให้เป็น ห้าพัน ตรงนี้มีห้าอยู่ ทำยังไงจะเป็น ห้าพัน ก็ต้องคูณด้วยเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน นั่นเอง เวลาคูณให้คูณทั้งเศษและส่วน อ่ะ หนึ่งพันคูณหนึ่งก็จะได้ หนึ่งพัน ส่วนห้าพันใช่ไหมคะ บวกกับอ่ะตัวที่สองคูณเท่าไหร่ถึงจะเป็นห้าพันคะ ขาดศูนย์อีกกี่ตัว สองตัวใช่ไหม ก็ต้องคูณด้วยหลักร้อย อันนี้ก็ต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยเหมือนกัน ทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยส่วนห้าพัน บวกกับ อันนี้ห้าร้อยแล้วขาดอีกเท่าไหร่คะ อีกแค่สิบใช่ไหม ขาดศูนย์อีกแค่ตัวเดียวก็คูณด้วยสิบ ก็จะเป็นสิบส่วนห้าพัน ตัวสุดท้ายเป็นส่วนห้าพันอยู่แล้วไม่ต้องคูณอะไร พอจะเห็นคำตอบหรือยังคะ อ่า เมื่อส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหม ก็จับทำไมคะ เศษบวกกันได้เลย เศษบวกกัน หนึ่งพันบวกหนึ่งร้อยบวกสิบบวกสิบเอ็ดก็เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนั่นเอง ส่วนด้วย เท่าไหร่คะ ก็ส่วนด้วยห้าพัน คำตอบอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ข้ออะไรคะ คำตอบอยู่ที่ข้อสาม อ่า ทำได้ไหมคะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ